ท่านประธานในพิธีนะครับ ท่านกิตติชัยนะครับเกตวงศา ท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์ เรียนเชิญท่าน ได้ประจำแท่นเลยนะครับ เรียนเชิญ
กล้องด้วยครับ หนึ่ง สอง
กราบนมัสการเจ้าคณะอำเภอศรีณรงค์ เรียนท่านกิตติชัยเกตวงศาท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์ประธานในพิธี กับผมนายเจริญธรรมวิจิตรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตรวจพร้อมคณะผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลตรวจกำนันตำบลตรวจผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลตรวจขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดอาคารที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลตรวจหลังใหม่ในวันนี้ อาคารที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลตรวจ ได้ก่อสร้างทดแทนอาคารหลังเดิมซึ่ง ทรุดโทรมคับแคบ ไม่เพียงพอต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในปัจจุบัน ทำให้ประชาชน ไม่ได้รับความสะดวกในการบริการสาธารณะเท่าที่ควร โดยใช้งบประมาณก่อสร้าง ปีงบประมาณ 2566 และปี 2567 รวม 5,830,000 บาทถ้วน เริ่มต้นก่อสร้างเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2567 และผู้รับจ้างได้ก่อสร้างแล้วเสร็จและส่งมอบงานเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2568 ทั้งนี้เพื่อให้มีพื้นที่ใช้สอยเพียงพอต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในการบริการสาธารณะตามอำนาจหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดและเพื่อรองรับการขยายตัวของท้องถิ่นในอนาคตต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว ผมขอกราบเรียนเชิญท่านกิตติชัยเกียรติวงศาท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์ประธานในพิธีได้กรุณากล่าวให้ว่าพร้อมเปิดป้ายอาคารที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลตรวจหลังใหม่ขอเรียนเชิญครับ
ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เขต อำเภอศรีณรงค์กับท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ตลอดจน เจ้าหน้าที่พนักงานขององค์การบริหารส่วนตำบลตรวจกับท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพครับกับผมมีความรู้สึกยินดีที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิด ป้ายอาคารองค์การบริหารส่วนตำบลตรวจหลังใหม่ในวันนี้ ตามที่ท่านนายกได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ที่เห็นว่าอาคารที่ทำการนะครับก็เปรียบเสมือนบ้านหลังของพวกเราที่จะต้องปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่ในการ ทนุบำรุง การบริการสาธารณะให้กับพี่น้องชาวตำบล เห็นว่าอาคารก็เปรียบเสมือน เป็น สถานที่ราชการที่เป็น สถานที่ที่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุดก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งนี้นะครับ ในการนี้นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณทางสมาชิกสภานะครับที่ท่าน ได้พิจารณา ร่วมกันในการที่จะสร้างบ้านหลังนี้ขอบคุณท่านนายกและทีมงานนะครับที่ได้สร้างอาคารซึ่งเป็น ที่ทำงานของพนักงานตลอดจนทั้งทีมงานของท่านนะครับ ในวันนี้นะครับเพื่อความเป็นสวัสดีมีชัยในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อบริการประชาชนให้มีคุณภาพเจริญก้าวหน้าและเกิดประโยชน์สูงสุด ผมขอเปิด ป้ายอาคารที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลตรวจนี้ครับ
ท่านประธานในพิธีนะครับ ได้ทำการ เปิดป้ายอาคารหลังใหม่นะครับ โดยนายเกียรติชัยเกศวงศานะครับท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์นะครับ หลังจากนั้นท่านพระสงฆ์นะครับที่ประจำบัตรสงฆ์นะครับก็ได้เมตตา
แน่นอนหรือยังชัดเจนยัง
ประกอบพิธี เจริญชัยมงคลคาถา นะครับอยู่บนอาคารหลังใหม่นะครับก็ ท่านก็ได้เมตตาประกอบพิธีเจริญชัยมงคลคาถา
พร้อมยัง มาด้วยกันมาท่านนายกไหม
นับด้วยนับด้วยนับ
นับ
ท่านสมาชิกสภาพผมไปไหน
3 2 1 ไป
พิธีเปิดอาคาร องค์การบริหารส่วนตำบลตรวจหลังใหม่นะครับได้เปิด แล้วนะครับ กราบนิมนต์คณะพระสงฆ์นะครับที่ประจำบัตรสงฆ์นะครับ ได้ประกอบพิธี เจริญชัยมงคลคาถานะครับกราบนิมนต์ ด้วยความเคารพนะครับ อย่างสูงนะครับ
ไม่ใส่
ขึ้นเลยเดินขึ้นเลย
เอ
ตวังวิชโย อิจยาสุชยมังคะเลอปราจิตปันลัง สีเสปทวิโภคะเร อภิเสเกสัพพพุทธา อาคาปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปาภา สุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุเยตังพรหม อิสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินัง กินังมโนกัมมังปณิเตเตปทากินาป
โย
ทากินา
ดังเลย
นิกาตวานะลพันต
โย โยใช่ใช่ใช่โยโยโยใช่ใช่ใช่โย
เต ป
โยโย
ทากิ
ใช่ใช่โยใช่
เน
ใช่ ใช่โย พิธีเปิดอาคารหลังใหม่นะครับโดยท่านประธานในพิธีนะครับนายกิติชัยเกตวงศานะครับท้องถิ่น จังหวัดสุรินทร์นะครับ ตัวนี้นะครับ เจ้าหน้าที่ช่วยเอาสแตนออกนะครับ นะครับเจิมป้ายอาคาร นะครับ
กระเช้ามานี่กระเช้ามานี่
ท่านได้เมตตาเจิมป้ายอาคาร
บอสนี่แหละเอานี่เลย
อ๋อไอ้ผมไม่ได้หรอกขึ้นเลยขึ้น
ปลอดภัยกว่านะกระเช้าปลอดภัยกว่า กระเช้าปลอดภัยกว่า
อ๋ออารมณ์มันรถตามได้อยู่หรอ บ่
ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของ การเจิมป้าย โดยพระเดชพระคุณท่านนะครับพระครู กัลยาณธรรมโคตรเจ้าคณะอำเภอศรีณรงค์ ท่านได้เมตตา นะครับเจิมป้าย อาคาร ที่ทำการหลังใหม่นะครับ และก็ประธานในพิธีเปิดป้ายวันนี้ได้รับเกียรติจากท่าน กิติชัยนะครับเกตวงศา ท้องถิ่น
รู้ว่าเกิดเป็นพระก็
จังหวัด สุรินทร์นะครับแล้วก็ โดยเฉพาะในเรื่องของวันนี้บริการรถกระเช้านะครับ ขอบคุณท่าน นายกสมยศดวงพรนะครับ ที่อำนวยความสะดวกในเรื่องของรถกระเช้านะครับมา <laughs> ท่านได้ เอามาร่วมนะครับที่ได้อำนวยความสะดวก นะครับ
รุ่นนี้ไม่มีตกต่ำ
เป็นรถกระเช้านะครับ ป้ายนะครับ อาคารหลังใหม่นะครับ เจิมป้ายอาคาร หลังใหม่ของเรานะครับ ตัวอาคารหลังใหม่ที่ได้สร้าง ขึ้นมานะครับ
โลโก้เพชรเด้บ่ธรรมดาเด้โลโก้ตัวนี้เพชรเด้
อย่าเอ็กซี่นะเสียวที่ล่ะเอ็กซี่นะยิ้มอย่างนี้
แล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วจะได้บ่มีหยังดอกมันมีขี้ดินรองรับอยู่
อันนี้นายกแกนแวนรับประกันนะครับ รถกระเช้า ก็ขอบคุณท่านนะครับที่ ได้ มาอำนวยความสะดวกนะครับ
เลื่อนได้อยู่
วัดแล้ว
ได้อยู่
ให้เอาของนรงมากไปเปิดตลาดไม้เลยของนรงมันเก็บผัก
โอ้ยเย็น
ตลาดไม้อาทิตย์ที่แล้ว เก็บผักมาแล้ว
ทางนี้เห็นทางนี้เห็น อีกนิดก็ดีนะ อีกหน่อย
หลังจาก พิธีเจิมเสร็จนะครับก็ จะได้เชิญท่านประธานในพิธี นะครับ ได้ขึ้นอาคารหลังใหม่ ของ องค์การบริหารส่วนตำบลตรวจนะครับ
แต่ว่าพี่น้องมาหลายอย่างมันคุณแต่บอกก็ได้นำหมดหลาย
แล้วก็จะได้ประกอบพิธีทางศาสนา ศาสนพิธี นะครับ ตามลำดับขั้นตอน
ตั้งงบไปเลยครับ
อยากได้สีอะไรมา
<laughs> ลองยิ้มนะคะอีกภาพนะคะ ยกโป้ยกไลค์ได้ไหมคะเยี่ยมโป้
กว้างกว้าง
ไลค์ค่ะกดไลค์เลยค่ะยกโป้เลย
ไหว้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 ภาพหนึ่งไหว้ภาพหนึ่ง
โอ้สวยมากเลย
มองกล้องนะครับ หนึ่งสอง อีกภาพนะครับ หนึ่งสอง โอ้เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลยครับ
หนูว่าน่าจะโดนบังหมดแล้วนะคะ
ครับ เรียบร้อยครับ
การถ่ายภาพนะครับได้เสร็จสิ้นลง หลังจากนี้นะครับก็เชิญท่านประธาน ท่านจะมอบ ของชำร่วยที่ระลึกนะครับ ในพิธีเปิด อาคารสำนักงาน หลังใหม่นะครับของ องค์การบริหารส่วนตำบลตรวจ
เอาในมาบงต่อไปเป็นท่านนายก
อีกภาพนะคะ เดี๋ยวนะคะ หนึ่งสอง
โอเคครับโอเคครับ
ว่าเป็นยังครับเพราะว่าผมไม่มีสิทธิ์
เสร็จแล้วเชิญท่านประธานนะครับได้ ขึ้นอาคารหลังใหม่นะครับก็จะมีทางเจ้าหน้าที่เรานะครับก็จะ
ข้ามมันจะยกได้ เกียบ สามแล้วมันตั้งแต่เมื่อ
เอาแล้วเอาอีก
การประกอบพิธีนะครับเปิดป้าย ที่ทำการ องค์การบริหารส่วนตำบลตรวจหลังใหม่นะครับ
สมาชิกสภาหมู่ที่11นางสาวจันทร์
ถ่ายวิดีโอทุกคนใช่ไหมคะ
ถ่ายวิดีโอได้นะหลิว ซึ่งวันนี้รับความเมตตาจากคณะพระสงฆ์ โดย พระเดชพระคุณท่านพระครูกัลยาณธรรมโคตรเจ้าคณะอำเภอศรีณรงค์พร้อมด้วย พระสังฆาธิการ พระธิการนะครับรักษาการเจ้าอาวาสนะครับได้เมตตา มา ร่วม ประกอบพิธีทำบุญ ตักบาตรนะครับ ขึ้นสำนักงานอาคารหลังใหม่ขององค์การบริหารส่วนตำบลตรวจ ตอนนี้ก็ ท่านก็จะ ไปที่
นั่งพักรับรองนะครับแล้วก็เชิญท่านผู้มีเกียรตินะครับหัวหน้าส่วนราชการ นะครับที่ได้เดินทางมาร่วมเช่นกันในวันนี้เชิญทุกท่านเลยนะครับ ส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนการศึกษา นะครับ สมาชิกสภานะครับ ฝ่ายปกครองนะครับตลอดจนพี่น้องชาวตำบลตรวจ นะครับที่ ได้เดินทางมาร่วมและก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เจ้าหน้าที่ ที่ เตรียมเทียนชนวนนะครับก็ ให้ท่านได้เข้าประจำที่เลยนะครับ นายกิติชัยนะครับเกตวงศาท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์ ท่านให้เกียรติมาเป็นประธาน ในงาน เปิดป้าย สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลตรวจหลังใหม่นะครับ ซึ่งตรงกับวันที่ 4 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ขึ้น 9 ค่ำเดือน 8 และวันนี้รับความเมตตาจากคณะพระสงฆ์โดยการนำของพระเดชพระคุณท่านพระครู กัลยาณธรรมโคตรเจ้าคณะอำเภอศรีณรงค์ พร้อมด้วยพระสังฆาธิการ ได้ขึ้นประจำอาสน์สงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญ นายกิติชัยเกตวงศาท้องถิ่นจังหวัดสุรินทร์ประธานในพิธี ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขออนุญาตเรียนเชิญครับ
บูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมา อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมา อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ อาราธนาศีลพร้อมกันนะครับ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพสัมปัตติสิทธิยา สัพพะโรควินาสายะ ปริตตัง บรูธะมังคะลัง
Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, ภุมมาจายันตุ ทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมปทันตา
สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
ใส่ทั้งเบิดละอย่าใส่แต่ใจของอ่ะ มาปีห้าไม่เป็นไรครับ ใส่ใจก็ได้
มันอาทิตย์ไปดี
ตาเลยตา ทีนี้ตักเสร็จคุณโตตักข้าวอื่นมาใส่ให้เต็มบาตรนะลูกนะให้เต็มนะ ตักข้าวอื่นมาใส่ให้เต็มบาตรก็ปิดบาตร
พี่พาเอาในนี้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ต้องเตรียม
ข้าวที่เราจะกินนั่นแหละ บ่เป็นหยังในบาตรเรา เอากินข้าวบาตรได้ข้าว
เชิญทุกท่านเลยนะครับ เชิญคณะผู้บริหาร ท่านกำนัน ผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ
ขึ้นข้างบนยัง
นายก ทุกตำบลนะครับที่เดินทางมาร่วมนะครับ
อภินันทนาการจากอบต.ตรวจ
แน่นอนจริงๆเลยคุยได้เลยอภินันทนาการ สุดยอด
โอเคครับ แสดงว่าท่านผอ.ยังไม่ขึ้นดูเลยใช่ไหมนี่ ขึ้นหรือยังครับ แหมเหยียบหน่อยวะแป๊บหนึ่ง เชิญครับเดี๋ยวเหยียบให้หน่อยครับครับ
เดี๋ยว